คุณผู้ชมคะเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนางเอกสาวนะคะที่ถูกจับตามองในเรื่องราวของความรักเรื่องราวของหัวใจอยู่ไม่น้อยกันเลยทีเดียวในตอนนี้นะคะสำหรับสาวเบสท์รักษ์วนีหรือว่าเบสคำสิงห์ค่ะลูกสาวสุดที่รักนะคะของพ่อบาสสมรักคำสิงห์คุณผู้ชมซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่าก็เป็นที่รู้กันดีว่าสาวเบสของเราตอนนี้เธอนะคะก็มีสถานะหัวใจเนี่ยที่โสดมาได้สักพักใหญ่ๆแล้วและก็ต้องบอกเลยนะคะว่าสถานะความโสดของสาวเบสของเราค่ะณตอนนี้เองนะคะไม่ว่าเธอเนี่ยอยู่กับหนุ่มๆคนไหนนะคะก็มักจะโดนแฟนคลับจับจิ้นกับหนุ่มๆหลายต่อหลายคนเอามากๆเพราะว่าต้องบอกเลยนะคะว่าในเรื่องเคมีของสาวเบสเนี่ยคือเข้าได้กับทุกคนจริงๆค่ะและนอกเหนือจากนี้นะคะทุกๆครั้งนะตอนนี้เวลาที่เธอเนี่ยขยับตัวหรือว่าหยิบจับทำอะไรนะคะแฟนๆก็ยังคงจับตามองในเรื่องราวของความรักของเธออยู่ไม่น้อยด้วยเช่นกันเพราะว่านี่เลยนะคะก็คือมีชาวเน็ตรายหนึ่งคุณผู้ชมคะได้เข้าไปคอมเมนต์ถามสาวเบสนะคะบอกว่าผู้ชายที่ไปไม่รอดกับเบสเนี่ยคือผู้ชายไม่ดีเลยเหรอกี่คนแล้วซึ่งทางด้านสาวเบสนะคะเธอก็ได้ตอบกลับไปค่ะบอกว่าหนูมีแฟนมาแค่2คนในชีวิตแล้วก็ไม่มีแฟนเลยจะ2ปีแล้วนะคะแล้วผู้ชายที่เลิกกับเบสเนี่ยไม่ได้แปลว่าเขาไม่ดีทุกคู่ที่เลิกกันอาจจะศีลไม่เสมอกันไม่ได้แปลว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่ดีแค่มันเข้ากันไม่ได้หรือระยะเวลาที่คบกันตอนนั้นมันยังไม่ใช่นะคะนอกจากนี้สาวเบสก็ยังได้บอกต่ออีกด้วยคุณผู้ชมบอกว่าเวลาที่เบสมีข่าวกับผู้ชายเนี่ยคอมเมนต์อะไรแบบนี้จะเกิดขึ้นตลอดนะคะจนตอนนี้เบสไม่กล้าที่จะมีความรักเพราะกลัวว่าต้องมาเจอกับอะไรแบบนี้ค่ะกลัวผู้ชายเนี่ยจะเดือดร้อนกลัวเจอดราม่านะคะคอมเมนต์แบบนี้มันทำลายความรู้สึกเราก็บาปนะคะทำแบบนี้ทำให้เพื่อนมนุษย์เครียดเนี่ยเพื่อนมนุษย์ร่วมโลกต้องทำให้โลกมันน่าอยู่นะคะแล้วสาวเบสของเราก็ยังได้พูดต่ออีกด้วยนะคะคุณผู้ชมบอกว่าไม่เป็นไรก็จะโสดแบบนี้แหละรอวันที่ตัวเองพร้อมนะคะที่จะโดนดราม่าหรือคอมเมนต์ต่างๆก็ค่อยมีแฟนโอ้โหคุณผู้ชมคะต้องบอกเลยนะคะว่าหลังจากโพสต์ดังกล่าวนี้ของสาวเบสรักวันนี้ถูกเผยแพร่ออกไปแล้วงานนี้ก็ทำเอาแฟนคลับเนี่ยต่างเข้ามาคอมเมนต์กันเยอะแยะมากมายบางคนก็บอกนะคะว่าไม่ต้องคิดมากนะน้องเบสคือทำดีที่สุดแล้วเป็นกำลังใจให้นะคะกำลังใจเบสนะคะแล้วก็มีคอมเมนต์อื่นๆตามมาอีกด้วยนะคะที่บอกว่าอย่ากลัวที่เปิดโอกาสให้คนดีๆเข้ามาปล่อยผ่านนะคะคนที่คอมเมนต์แย่ๆเพราะเขาเห็นหนูได้ดีงานก็เยอะยิ่งตอนนี้หนูยิ่งปังมากคนที่เม้นปล่อยให้เขาดิ้นจนหยุดหายใจไปเลยค่ะสู้ๆนะคะคนเก่งอะไรที่คอมเมนต์มาไม่ดีเลื่อนผ่านเลยลูกหนูเป็นคนดีคนหนึ่งรักครอบครัวซื่อสัตย์ขอให้ชีวิตเจริญก้าวหน้างานเยอะๆรวยๆปังๆขอให้คนดีๆเข้ามาในชีวิตหนูงานเยอะๆรวยๆโอ้โหคุณผู้ชมคะเรียกได้ว่างานนี้นะคะก็ทำเอาแฟนคลับที่ติดตามสาวเบสรักวนีเนี่ยต่างพากันเข้ามาคอมเมนต์ส่งกำลังใจให้กับสาวเบสกันอย่างเยอะแยะมากมายเลยแหละค่ะ